พระอชิตะเถระสำเร็จพระอรหัตผลก่อนอุปสมบท อชิตมาณพทูลถามปัญหากับพระบรมศาสดาเพียงสี่ข้อ ในที่สุดการแก้ปัญหา อชิตมาณพก็ได้สำเร็จพระอรหัตผลก่อนอุปสมบท
ชาติภูมิ ท่านพระอชิตะเถระ เกิดในตระกูลพราหมณ์กรุงสาวัตถี เดิมชื่อว่าอชิตมาณพ เมื่อมีอายุสมควรแก่การเล่าเรียนแล้ว มารดาบิดาได้นำไปฝากให้เป็นศิษย์เล่าเรียนศิลปะ ในสำนักของพราหมณ์พาวรี ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ครั้นเมื่อพราหมณ์พาวรีคิดเบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัย จึงได้ถวายบังคมลาพระเจ้าปเสนทิโกศล ออกจากหน้าที่ปุโรหิต ออกบวชเป็นชฎิล ประพฤติพรตตามลัทธิของพราหมณ์ ตั้งอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโคทาวรี ที่พรมแดนแห่งเมืองอัสสกะ และอาลกะต่อกัน เป็นอาจารย์ใหญ่บอกไตรเพทแก่หมู่ศิษย์
ออกบวชเป็นชฎิลตามพราหมณ์พาวรี อชิตมาณพพร้อมกับมานพอื่นได้ออกบวชติดตามด้วย และอยู่ศึกษาศิลปวิทยาในสำนักของพราหมณ์พาวรีนั้น ครั้นต่อมาพราหมณ์พาวรีได้ทราบข่าวว่า พระสิทธัตถะราชกุมาร ผู้เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสากยะ ทรงผนวด ปฏิญญาพระองค์ว่าเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ แสดงธรรมสั่งสอนประชาชน มีคนเชื่อและเลื่อมใสยอมเป็นสาวกปฏิบัติตามคำสั่งสอนเป็นจำนวนมาก พราหมณ์พาวรีประสงค์จะสืบสวนให้ได้ความจริง จึงเรียกมานพผู้เป็นศิษย์สิบหกคน มีอชิตมานพเป็นหัวหน้า ผูกปัญหาให้คนละหมวดหมวด ให้ไปกราบทูลลองถามดู อชิตมานพพร้อมด้วยมานพอีกสิบห้าคน จึงลาพราหมณ์พาวรีผู้เป็นอาจารย์ แล้วพากันไปเฝ้าพระบรมศาสดาที่ปาสานเจดีย์แคว้นมคธ กราบทูลขอโอกาสถามปัญหาคนละหมวดหมวด
อชิตมาณพทูลถามปัญหากับพระบรมศาสดา เมื่อพระบรมศาสดาทรงประทานโอกาสอนุญาตแล้ว อชิตมาณพผู้เป็นหัวหน้าจึงกราบทูลถามปัญหาทีแรกสี่ข้อว่า โลกคือหมู่สัตว์ อันอะไรปิดบังไว้ จึงหลงดุจอยู่ในความมืด เพราะอะไรเป็นเหตุจึงไม่มีปัญญาเห็นปรากฏ อะไรเป็นเครื่องฉาบไล้สัตว์โลกนั้นให้ติดอยู่ อะไรเป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลกนั้น
พระบรมศาสดาทรงพยากรณ์เฉลยว่า โลกคือหมู่สัตว์ อันอวิชชาคือความไม่รู้แจ้งปิดบังไว้ จึงหลงดุจอยู่ในที่มืด เพราะความอยากมีประการต่างๆ และความประมาทเลินเล่อ จึงไม่มีปัญญาเห็นปรากฏ เรากล่าวว่า ความอยากเป็นเครื่องฉาบไล้สัตว์โลกให้ติดอยู่ และเรากล่าวว่า ทุกข์เป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลกนั้น อชิตมาณพทูลถามอีกว่า ขอพระองค์จงตรัสบอกว่า อะไรเป็นเครื่องห้าม เครื่องปิดกั้นความอยาก ซึ่งเป็นดุจกระแสน้ำหลั่งไหลไปในอารมณ์ทั้งปวง ความอยากนั้นจะละได้เพราะทำอะไร พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เรากล่าวว่า สติเป็นเครื่องห้าม เป็นเครื่องป้องกันความอยาก และความอยากนั้นจะละได้เพราะปัญญา อชิตมาณพทูลถามอีกว่า ปัญญา สติ กับนามรูปนั้นจะดับไปณที่ไหน ข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลถามแล้ว ขอพระองค์ตรัสบอกความข้อนี้แก่ข้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เราจะแก้ปัญหาที่ท่านถามถึงที่ดับของนามรูปทั้งหมดไม่มีเหลือแก่ท่าน เพราะวิญญาณดับไปก่อน นามรูปจึงดับไปณที่นั้นเอง อชิตมาณพทูลถามอีกว่า ได้เห็นธรรมแล้ว ได้บรรลุมรรคผลแล้ว และชนผู้ยังต้องศึกษาอยู่สองพวกนี้มีอยู่ในโลกเป็นอันมาก ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบทูลถามถึงความประพฤติของชนพวกนั้น พระองค์มีปัญญาแก่กล้า ขอจงตรัสบอกแก่ข้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ได้เห็นธรรมแล้ว และชนผู้ต้องศึกษาอยู่ ต้องเป็นคนไม่กำหนัดในกามทั้งหลาย มีใจไม่ขุ่นมัว ฉลาดในธรรมทั้งปวง มีสติอยู่ทุกอิริยาบถ
บรรลุพระอรหัตผลและขอบวชในพระธรรมวินัย ครั้นสมเด็จพระบรมศาสดาทรงพยากรณ์ปัญหาที่อชิตมาณพกราบทูลถามอย่างนี้แล้ว ในที่สุดการแก้ปัญหาอชิตมาณพก็ได้สำเร็จพระอรหัตผลก่อนอุปสมบท เมื่อจบโสรสปัญหาพยากรณ์แล้ว อชิตมาณพพร้อมด้วยมานพสิบห้าคน กราบทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัย พระองค์ก็ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระอชิตะเถระจัดเป็นหนึ่งในจำนวนพระอสีติมหาสาวก แปดสิบ รูป